มายเคลื่อนไหวผ่านสตอรี่ลั่นให้จบที่เราคนเดียว หลังจากที่มายด์พัชรบุตรริชชูพริตตี้ MC ไปสัมภาษณ์ในรายการโหนกระแสทางช่อง 3 ถึงเรื่องราวดราม่าต่างๆเกี่ยวกับความสัมพันธ์กับหนุ่มโตโน่ภากินคำวิไลศักดิ์รวมไปถึงปมความขัดแย้งกับเพชรอดีตแฟนหนุ่มพร้อมทั้งขอโทษนางเอกสาวนิชาณัฐนิชาดังวัฒนาวนิชแฟนสาวของโตโน่ถึงเรื่องที่เกิดขึ้น มายด์พัชรบุตรโพสต์ให้จบที่เราคนเดียวเลอะเทอะไปใหญ่ใช้ชีวิตให้มีความสุขดีกว่า จากประเด็นร้อนต่างๆทำให้ไมค์ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักและมีการขุดเรื่องราวของเจ้าตัวทั้งเรื่องในอดีตที่เคยแต่งงานกับหนุ่มคนหนึ่งและมีลูกแล้วหนึ่งคนก่อนที่จะมาคบกับเพชรไพลัดงอรวมไปถึงประเด็นที่ไมค์ที่บอกว่าไม่ได้ทำศัลยกรรมโดยบอกว่าคุณแม่ให้มาทั้งหมดไม่มีของปลอมใดๆทั้งสิ้นซิลิโคนไม่มีขอแก้ข่าวเพราะคุณแม่เดือดเรื่องนี้มากท่านให้มา 100% และคนนำไปทำคลิปไวรัลเต็มโซเชียล ซึ่งหลังจากที่กระแสในโลกออนไลน์ดราม่าหนักล่าสุดมายด์พัชรบุตรก็โพสต์ข้อความลงใน IG Story ว่าให้มันจบที่เราคนเดียวพอเถอะค่ะเลอะเทอะกันไปใหญ่เอาเวลาไปใช้ชีวิตให้มีความสุขกันดีกว่านะคะ